เรื่องเล่าเร้าพลัง The Powerful Story ความประเสริฐของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หนึ่ง ท่านคือนายหรือผู้นำของมวลมนุษย์ในวันกิยามะห์ สอง ท่านเป็นบุคคลแรกที่จะฟื้นคืนชีพขึ้นมาในวันกิยามะห์ สาม ท่านเป็นบุคคลแรกที่มีสิทธิชะฟาอะห์ช่วยเหลือมวลมนุษยชาติในวันกิยามะห์ สี่ แม้แต่บิดาของมนุษยชาติคือนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามยังเป็นอุมมะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในวันกิยามะห์ ห้าในวันกิยามะห์ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นผู้นำของบรรดานบีทั้งหลายด้วย หก ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาจากเผ่าพันธุ์ที่ดีที่สุดของมวลมนุษยชาติ เจ็ด ท่านเป็นผู้ที่ประเสริฐสุดในบรรดาสรรพสิ่งที่ถูกสร้างทั้งหมดทั้งมลาอิกะฮ์ ญิน มนุษย์ สัตว์ และพืช แปด ท่านเป็นบุคคลแรกสุดที่ได้เข้าสวงสวรรค์และเป็นผู้เปิดประตูสวรรค์ เก้า นบีอิบรอฮีมเป็นมิตรคอลีนของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นบีอีสาเป็นรูห์วิญญาณแห่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ส่วนนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเป็นคนรักของอัลลอฮฺฮะบีบุลลอฮ์ซึ่งมีสถานะเหนือกว่าผู้ใดทั้งมวล